วันนี้จะนำเรื่องราว หัวข้อที่ชื่อว่า พอใจใคร นะที่ตั้งหัวข้ออย่างนี้ก็มันมีเหตุว่า ในช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะมีของขวัญกัน ของขวัญไปฝากกันมีอย่างโน้นอย่างนี้ไปให้กันและส่วนใหญ่ที่ของขวัญที่คนไทยนิยมให้กันคืออะไรรู้ไหมก็คือสุราเนาะโอ้โหไม่น่าเชื่อนะ <laughs> นี่สถิติดูอ่านสถิติทั่วโลกนะเขาบอกว่าด้วยเศรษฐกิจทั่วโลกชะลอตัว คนทั่วโลกเนี่ยแต่ละประเทศโดยเฉพาะวัยรุ่นหนุ่มสาว ดื่มแอลกอฮอล์ลดลง ยกเว้นประเทศเดียวนะ สวนทางนะประเทศไทยในสวนทาง แอลกอฮอล์เพิ่มขึ้น <laughs> แปลกมากเลยโดยเฉพาะนักดื่มหน้าใหม่ <laughs> มันทำไมเป็นอย่างนั้น เนี่ยโดยเฉพาะปีใหม่เดี๋ยวก็มีขนกันไปแจกกันเป็นลังเป็นอะไรต่างๆที่ตั้งปัญหาตั้งหัวข้อว่าพอใจใครก็เป็นคำถามว่า พอใจผู้ให้หรือพอใจผู้รับ พอใจผู้ให้หรือพอใจผู้รับเรามักจะได้ยินคำพูดบ่อยๆว่า ชอบใจใช่ไหมผู้ให้ของชอบใจย่อมได้ของชอบใจ หรือว่าผู้ให้ของพอใจย่อมได้รับของพอใจ ถามว่าพอใจผู้ให้หรือผู้รับ คนส่วนใหญ่มักจะตอบกันว่าพอใจ ผู้รับ แต่แท้ที่จริงพระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสถึงประเด็นของการพอใจผู้รับนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาศึกษาในพระสูตรนี้ ในพระไตรปิฎกเล่มที่22พระสุตตันตปิฎกเล่มที่14นะอังคุตตรนิกายปัญจกาชกานิบาตนะมนาปทายีสูตรนี่จำพระสูตรนี้ไว้เนาะ ว่าด้วยผู้ให้สิ่งที่น่าพอใจ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณกูตาคารศาลาป่ามหาวันเขตกรุงเวสาลี ครั้งนั้นเวลาเช้าพระผู้มีพระภาคทรงครองอันตรวาสกถือบาตรและจีวรเสด็จเข้าไปสู่นิเวศของอุคคหบดีชาวกรุงเวสาลี ประทับนั่งบนพุทธอาสน์ที่ปูลาดไว้ลำดับนั้นอุคคหบดี ได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่สมควรได้กราบทูลดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ได้สดับ รับมาเฉพาะพระพักตร์ของพระผู้มีพระภาคว่า ผู้ให้ของที่น่าพอใจ ย่อมได้ของที่น่าพอใจ ก็ของเคี้ยวชื่อว่าสาระปุพกะเป็นที่น่าพอใจของข้าพระองค์เห็นไหมพอใจใคร <laughs> พอใจผู้ให้นะ ไม่ได้เกี่ยวกับพอใจผู้รับนะ บอกชัดเจนเลยว่าเนี่ยมันขนมเนี่ยมันพอใจ ข้าพระองค์คือพอใจผู้ให้ ขอพระผู้มีภาคทรงอาศัยความอนุเคราะห์รับขาธนียาหารของข้าพระองค์นั้นด้วยเถิด พระผู้มีพระภาคทรงอาศัยความอนุเคราะห์รับแล้วนี่ไง พระองค์ก็เลย เมื่อ โยมเขาไปเจอ ขนมไอ้นี้ขนมตรงนี้นะเดี๋ยวต่อไปมันจะมีรายละเอียดเดี๋ยวอรรถกถาขยายความให้รู้ว่าเขาทำกันอย่างไงเผื่อพวกเราจะได้สูตรไปลองทำดูนะ <laughs> เราดูว่ามันตรงกับขนมอะไรในประเทศไทยของเรา อันนี้ให้ AI เขาช่วยสร้างให้ว่าถ้าเป็นขนมประเภทนี้มันจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร มันก็น่าจะใกล้เคียงนะมันก็เก่งเหมือนกันนะ AI <laughs> ใช้งานให้มันถูกประเทศถูกประโยชน์นะ นี่อรรถกถามนาปฏิยุที่4เนี่ยท่านก็ ขยายความไอ้ขนมเนี่ยมันคืออะไรบทว่าสาระปุพกังขาธนียังได้แก่ของเคี้ยวคล้ายดอกสาระทำด้วยแป้งข้าวสาลี ปรุงด้วยของอร่อย4ชนิด จริงอยู่ของเคี้ยวชนิดหนึ่งเขาแต่งให้มีสีกลีบและเกสรแล้วทอดในน้ำมันเนยซึ่งปรุงด้วยเครื่องเทศมียี่หร่าเป็นต้น สุกแล้วผึ่งให้สะเด็ดน้ำมันบรรจุภาชนะมีฝาอบกลิ่นไว้ให้หอมอ๋อนี่ไง เขาบอกว่ามันมีเครื่องเทศมียี่หร่านะไอ้ยี่หร่ามันคืออะไรอ่ะ <laughs> แต่เขาไม่บอกว่า ไอ้เครื่องอร่อย4ชนิดนี้มันอะไร ลองไปหาดูก็แล้วกัน แต่รู้ว่ามันเหมือนเป็นขนมประเภทหนึ่งไปเป็นขนมทอดกรอบอะเนาะ เนี่ยเขาก็ขยายความมา พระพุทธเจ้าก็รับด้วยความอนุเคราะห์ อ้าว ต่อมาอีกอุคคหบดีได้กราบทูลอีกว่าข้าพระองค์ได้สดับรับมาเฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคว่าผู้ให้ของที่น่าพอใจย่อมได้รับของย่อมได้ของที่น่าพอใจ ก้อนเนื้อสุกรอย่างดีเป็นที่น่าพอใจของข้าพระองค์ นี่บางคนบางพวกบอกพระพุทธเจ้าไม่ฉันเนื้อนะไม่รับเนื้อ <laughs> นี่ไงเนื้อสุกรอย่างดีนะ เนื้อหมูอย่างดี ขอพระผู้มีพระภาคทรงอาศัยความอนุเคราะห์รับเนื้อสุกรอย่างดีของข้าพระองค์นั้นด้วยเถิด พระผู้มีพระภาคทรงอาศัยความอนุเคราะห์รับแล้วนี่ไง พระองค์ก็รับ แล้วไอ้เนื้อสุกรอย่างดีตรงเนี้ยที่เขาบอกว่าเป็นของดีคืออะไรไม่ใช่ว่าเอาเนื้อสดๆดิบๆมานะ อรรถกถาก็ขยายความให้เราเข้าใจต่อว่า ในบทเหล่านั้นบทว่าสัมปันนวรสุกรังสุกระมังสังความว่ามังสะสุกรที่ปรุงด้วยเครื่องเทศมียี่หร่าเป็นต้นยี่หร่าอีกนะ กับพุทราที่มีรสดีทำให้สุกแล้วเก็บไว้ปีหนึ่งจึงกินโอ้โหแสดงว่ากว่าจะได้กินกว่าจะได้ฉันเนี่ยนะเขาต้องเก็บไว้เป็นปีๆนะ พอเห็นอาหารเนี่ยนะอาหาร ของ อินเดีย แล้วก็ อุคคหบดีเนี่ยมันคล้ายๆกับโยมอยู่ท่านหนึ่ง ท่านไป กินอาหารที่ร้านไหนอร่อยๆนะท่านก็จะไม่นิมนต์พระภิกษุสงฆ์ไปฉัน เมื่ออาทิตย์ที่แล้วมั้งหลวงพี่ได้ไปฉันกับเขา โอ้ ท่านพาไปฉันอาหารอินเดียแท้ๆเลย เป็นร้านอินเดียทำโดยคนอินเดีย เด็กเสิร์ฟก็เป็นคนอินเดีย แต่เป็นอินเดียพุทธนะ อินเดีย วันนี้ก็ยังพูดภาษาไทยไม่ได้ นะแล้วก็อาหารทุกอย่างเป็นของอินเดียหมด ก็เพิ่งได้ไปขบฉันอาหารอินเดียแท้ๆที่นั่นเองโอ้โหมันมีรสชาติ เครื่องเขาเรียกว่าเครื่องเคียงเขาเยอะเนาะเราว่าเรามี ของคนไทยเรามีเครื่องอะไรนะมีน้ำพริกมีอะไรต่างๆแต่ของเขาโอ้โหเยอะไปหมดเลย เพิ่งได้ขบได้ฉันเพิ่งรู้รสชาติอินเดียเป็นอย่างนี้นี่เองนะที่จริงเขาบอกว่าถ้าจะไปถึงอินเดียเขาจะมีถาดนะ มีถาดเป็นถาดแต่ยังนี้เป็นถาดสแตนเลส แล้วก็จะมีเครื่องมีถ้วยมีอะไรของเขา แล้วเขาก็เอาอาหารเนี่ยเทเข้าไปในถาด คือสูตรเขาจริงๆคือต้องใช้มือนะ ใช้มือคือใช้มือเนี่ย เปิบเลย แต่ว่าเราคงไม่ถึงขั้นนั้นเดี๋ยวมันจะเข้าถึงอินเดียเกินไป <laughs> ก็เลยใช้ช้อนส้อมอยู่ แต่ก็รู้แล้วอ๋ออินเดียเป็นอย่างนี้นี่เอง เข้าใจแล้ว <laughs> ต่อมาอีกอุคคหบดีได้กราบทูลอีกว่าข้าพระองค์ได้สดับรับมาเฉพาะพระพักตร์พระผู้มีภาคว่าผู้ให้ของที่น่าพอใจเจ้าหน้าของที่น่าพอใจก็ข้าวสุกแห่งข้าวสาลี ที่ขาวสะอาดมีแกงและกับมากเป็นที่น่าพอใจของข้าพระองค์ ก็แสดงว่าท่านรวยและชอบ ชิมอาหารเนาะ แสดงว่าอุคคหบดีเนี่ยท่าน คงจะเป็นนักชิม ไม่แน่ใจว่าก่อนที่ท่านจะเป็นคหบดีอาจจะเป็นพ่อครัวมาก่อนหรือเปล่านะหรือว่าเป็นความพึงพอใจชอบเรื่องอาหารการขบฉันการกินของท่านแต่พอได้ ก็อย่างที่บอกว่านึกถึงโยมท่านนี้ไงพอไปกินอาหารอะไรที่อร่อยอร่อยที่ไหนท่านก็จะนึกถึงคณะสงฆ์อ่ะ อันนี้ก็เหมือนกัน พอท่านได้รับพอรู้สึกโอ้โหมันอร่อยจังเลยอร่อยจังนึกถึงใคร นึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงคณะสงฆ์ก่อนเลย เนี่ยก็มาบอกเนี่ยโอ้โหมีข้าวสุกแห่งข้าวสาลีที่ขาวสะอาดมีแกงและกับมากมายไก่กองชอบเหลือเกินนะท่านคงจะเป็นคนชอบดื่มชอบกินนะเนาะ ขอพระผู้มีพระภาคทรงอาศัยความอนุเคราะห์รับข้าวสุกแห่งข้าวสาลีของข้าพระองค์นั้นด้วยเถิด พระผู้มีพระภาคทรงอนุสัยความอนุเคราะห์รับแล้วพระองค์ก็รับนะ โอ้นี่เลยในภาพคล้ายๆอย่างนี้แหละอินเดีย เป็นถาดคล้ายๆอย่างนี้นะแล้วก็จะมีถ้วยเล็กๆเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็ตรงข้าวขาวนั่นนะมันจะเป็นที่โล่งๆว่างๆไม่มีอะไรรอง นะเราก็เขาก็จะใส่เป็นถ้วยมาแล้วก็เทเข้าไปตรงนั้นเทแล้วก็ไม่รู้อะไรต่ออะไรแล้วจิ้มจิ้มจุ่มจุ่มอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะ <laughs> รสชาติ <laughs> โอ้สุดยอดเลย ประทับใจนะเพิ่งได้ขบฉันอาหารอินเดียแท้มาเมื่อ อาทิตย์ที่แล้ว32 พรรษานะเพิ่งได้ฉันอาหารอินเดียจริงๆจังๆนะ <laughs> โยมนั่นก็สรรหาจริงๆนะ เพราะก่อนจะอินเดียเนี่ยท่านพาไปฉันอาหารอิตาลีก่อน ไม่ใช่อาหารอิตาลีอาหารฝรั่งเศส อาหารฝรั่งเศสนะ ก็ไม่แน่สงสัยปีหน้าอาจจะไปอาหารอิตาลีมั้งแต่อาหารอิตาลีเคยฉันอยู่แต่ว่าอินเดียเนี่ยเพิ่งเคยเจอนะเพิ่งเจอ ต่อมาอีก อุคคหบดีได้กราบทูลอีกว่าข้าพระองค์ได้สดับรับมาเฉพาะพระพักตร์พระผู้มีภาคว่าผู้ให้ของที่น่าพอใจย่อมได้ของที่น่าพอใจ ก็ผ้าที่ทอในแคว้นกาสีเป็นที่น่าพอใจของข้าพระองค์ เป็นนักชิมเป็นนักชอบ รับประทานอาหารอร่อยยังไม่พออีกนะเป็นนักสะสมผ้า คือผ้าแคว้นกาสีเนี่ยเป็นผ้าที่ละเอียด แล้วก็เป็นผ้าที่เป็นความนิยมถ้าเป็นบ้านเราก็น่าจะเป็นพวกผ้าไหมพิเศษประมาณนั้นนะ ขอพระผู้มีภาคทรงอาศัยความอนุเคราะห์รับผ้าของข้าพระองค์นั้นด้วยเถิดพระผู้มีพระภาคทรงอาศัยความอนุเคราะห์รับแล้ว แท้ที่จริงผ้าพวกนี้มันก็สามารถที่จะมาทำเป็น มาย้อมมาเย็บมาตัดมาทำเป็นผ้าสบงจีวรมาเป็นผ้าไตรได้หรือเอาไว้เป็นที่ กองกลางคณะสงฆ์ท่านใดที่ขาดแคลนต่างๆก็จะเอามาใช้ ก็ไม่ใช่พระพุทธเจ้ารับมาแล้วก็ใช้พระองค์เองก็ไม่ใช่นะ อุคคหบดีได้กราบทูลอีกว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ได้สดับรับมาเฉพาะพระพักตร์พระผู้มีภาคว่าผู้ให้ของที่น่าพอใจย่อมได้ของที่น่าพอใจก็บัลลังก์ที่ลาดด้วยผ้าโกเชา ลาดด้วยผ้าขนแกะสีขาวลาดด้วยเครื่องลาดมีสันฐานเป็นช่อดอกไม้ลาดด้วยเครื่องลาดอย่างดีทำด้วยหนังชมดมีเพดานข้างบนมีหมอนสีแดงทั้งสองข้างเป็นที่น่าพอใจของข้าพระองค์ และข้าพระองค์ก็ทราบดีว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ควรแก่พระผู้มีพระภาคก็รู้อยู่นะว่า นี้มันก็ไม่เหมาะไม่ควรแก่พระ แต่ว่าผมชอบเหลือเกิน ทำไมพระพุทธเจ้ารับแล้วก็ทำไม อุคคหบดีเนี่ย มีอะไรท่านอยากถวายอยากจะถวาย เดี๋ยวไปฟังตอนสุดท้ายนะมันจะมีคำเฉลยอยู่ เตียงไม้จันทร์ของข้าพระองค์นี้ราคาเกินกว่าแสนกหาปณะ แพงมากเลยนะ แสนกหาปณะก็ไม่ใช่ธรรมดานะโอ้โหถ้านอนเตียงถ้าคิดเป็นปัจจุบันนี้หลักล้านนะเนาะ หลายล้านทีเดียวนะพระเนี่ยเพราะว่ามันทำด้วยไม้จันทร์ ขอพระผู้มีภาคทรงอาศัยความอนุเคราะห์รับเตียงข้าพระองค์นั้นด้วยเถิดพระผู้มีภาคอาศัยความอนุเคราะห์รับแล้ว คือ การที่พระองค์รับเนี่ยอรรถกถาท่านก็ขยายความว่าอ๋อไม้จันทน์เนี่ยนะมันมีคุณสมบัติสามารถที่จะเอาไปทำเป็นยา แต่นั้นพระองค์รับเสร็จแล้วก็ไปให้พระภิกษุเนี่ย พากันรื้อแล้วก็ตัดไม้เนี่ยเป็นชิ้นๆเล็กๆถวายพระ ให้ไปทำเป็นยาหยอดตา แต่ก็คงจะมีสูตรนะไม่ใช่ว่าฟังพวกนี้เสร็จแล้วโอ้โหงั้นแล้วเอามีไม้จันทน์พากันมา เอามาตำผสมน้ำหยอดตาเนี่ยตาบอดมาแล้วยุ่งเลยนะ คือเนี่ย มันมีคุณสมบัติแต่ว่าโดยละเอียดท่านไม่ได้บอกว่ามันผสมกับอะไรยังไงนะ แต่อรรถกถาขยายความมาอย่างนั้น พระองค์รับไปแล้วก็ไม่ได้เอาไปใช้นะ ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคทรงอนุโมทนาแก่อุคคหบดีชาวกรุงเวสาลีด้วยอนุโมทนียกถานี้ว่า ผู้ให้ของที่น่าพอใจได้ย่อมได้ของที่น่าพอใจ ผู้ใดให้เครื่องนุ่งห่มที่นอนข้าวน้ำและปัจจัยมีประการต่างๆแก่ท่านผู้ประพฤติตรง ด้วยความพอใจสิ่งของที่ให้ไปแล้วนั้นย่อมเป็นของที่บริจาคแล้วสละแล้วไม่คิดเอาคืน โอ้ไม่ใช่พระพุทธเจ้าข้าวันนี้รับไปก่อนพรุ่งนี้เดินกลับไปที่วัดพระพุทธเจ้าขอแบกเตียงกลับ <laughs> มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคือโยมบางคนแบกนะเดี๋ยวนี้มันมีโอ้หลากหลายมากให้แล้วก็จะเอาคืน พวกเราก็เคยได้ยินได้ฟังกันมาเนาะโอ้โหบางคน พอศรัทธาก็ให้พอหมดศรัทธาก็จะขอคืนอะไรอย่างเงี้ย อันนี้สำหรับการทำบุญเนี่ยมันคือให้แล้วต้องขาดจากใจไปเลย ผู้นั้นชื่อว่าเป็นสัตบุรุษรู้ชัดว่าพระอรหันต์เปรียบด้วยนาบุญเห็นไหม บริจาคสิ่งที่บริจาคได้ยากให้ของที่น่าพอใจย่อมได้ของที่น่าพอใจ ดังนั้น เข้าใจตรงกันว่าพอใจผู้ให้ นะไม่ได้เกี่ยวกับพอใจผู้รับ ส่วนผู้รับก็รับมาแล้วไม่พอใจแล้วก็ให้คนอื่นต่อไปถ้าคนอื่นไม่พอใจเขาก็ให้คนอื่นต่อไปนะมันเป็นเรื่องปกติ ทีนั้นพระผู้มีภาคครั้นทรงอนุโมทนาแก่อุคคหบดีชาวกรุงเวสาลีด้วยอนุโมทนียกถาแล้วจึงเสด็จลุกจากพุทธอาฏหลีกไป พระองค์รับเสร็จอะไรเสร็จ สัมโมทนียกถาหรืออนุโมทนียกถาเสร็จแล้วพระองค์ก็ เสด็จจากไป ต่อมาไม่นานอุคคหบดีชาวกรุงเวสาลีได้ถึงแก่กรรม นั่นแสดงว่าท่านคงหง่อมคงแก่แล้วท่านคงรู้ว่าอายุท่านคงอยู่ได้ไม่นานพระพุทธเจ้าก็คงจะรู้ว่าท่านอายุไม่อยู่คงได้ไม่นานมันเหมือนเราโอ้แก่แล้วไม่รู้จะใช้อะไรแล้วอย่างเงี้ย คือเตียงก็ ตายไปก็เอาไปใช้ไม่ได้งั้นทำบุญดีกว่าอะไรอย่างงี้ไงมันก็มีหลายๆคนคิดอย่างนั้นนะ พอป่วยพอรู้ตัวเองจะเหลือเหมือนหมอบอกว่าเหลืออายุขัยอยู่แค่5 เดือน6 เดือนหรือบางที ขอทำบุญเดือนสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยก็ทุ่มมีอะไรก็บริจาคทรัพย์สินเงินทองที่เก็บไว้เพราะคิดว่าเอาบุญเป็นตัว ติดตัวไปในวาระสุดท้าย อุคคหบดีท่านก็น่าจะพอรู้ตัวพระพุทธเจ้าก็รู้ว่าเขาอายุจะไม่ยืนแล้วก็เลยรับเพื่อให้เขาได้บุญ นะเห็นไหมพอท่านพักไม่นานท่านก็ถึงแก่กรรมเข้าถึงชั้นกายมโนมัยชั้นใดชั้นหนึ่งคือกายมโนมัยท่านบอกเป็นเหมือนกายพรหมนะ สมัยนั้นแลพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวันอารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเขตกรุงสาวัตถี ครั้งนั้นเมื่อราตรีผ่านไปคำว่าราตรีผ่านไปเนี่ยหมายถึง ปฐมยามนะไม่ใช่ว่าโอ้สว่างแล้วอะไรเงี้ยไม่ใช่นะ <laughs> คำว่าราตรีผ่านไปคือราตรีในความหมายเนี่ย ตั้งแต่6 โมงเย็นจนกระทั่งถึง4 ทุ่มเขาเรียกเป็นปฐมยามตั้งแต่4 ทุ่มจนถึงตี 2เรียกมัชฌิมยามตี 2ถึง6 โมงเช้าก็เรียกว่า ปัจฉิมยาม คราวนี้คำว่าราตรีผ่านไปเนี่ยโดยส่วนใหญ่เทวดาก็จะเข้ามากราบพระพุทธเจ้าในช่วงตอนดึกไงก็คือตั้งแต่ประมาณนี่แหละ4 ทุ่ม 5 ทุ่มเที่ยงคืนประมาณเนี้ย ครั้งนั้นเมื่อราตรีผ่านไปอุค เทพบุตรนี่เป็นเทพบุตรแล้ว มีวรรณะงดงามยิ่งนักเปล่งรัศมีให้สว่างทั่วพระเชตวัน เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วยืนอยู่ณที่สมควรพระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสถามว่า อุคะสำเร็จตามที่ท่านประสงค์แล้วหรือ รู้เลยว่าอ๋อนี่เป็นอุคคหบดีเป็นตอนนี้ไปเป็นเทพบุตรแล้ว อุคเทพบุตรกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญสำเร็จตามที่ข้าพระองค์ประสงค์แล้วพระพุทธเจ้าข้า คำว่าสำเร็จคือใจท่านปรารถนาอยากจะทำบุญในช่วงวาระสุดท้ายใกล้ๆวาระสุดท้ายของชีวิตแล้วก็ ท่านรู้ว่าการทำบุญเนี่ยมันจะส่งผลให้ท่านไปเป็นเทวดาไปเป็นพรหม เห็นไหม พระพุทธเจ้าจึงถามท่านว่าเอ้าสำเร็จสมปรารถนาไหม ก็บอกสำเร็จแล้ว นี่ไง ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับอุคเทพบุตรด้วยพระคาถาว่า ผู้ให้ของที่น่าพอใจย่อมได้ของที่น่าพอใจผู้ให้ของที่เลิศย่อมได้ของที่เลิศ ผู้ให้ของที่ดีย่อมได้ของที่ดีผู้ให้ของที่ประเสริฐย่อมเข้าถึงสถานที่ประเสริฐ นรชนใดให้ของที่เลิศให้ของที่ดีและให้ของที่ประเสริฐนรชนนั้นจะเกิดในที่ใดย่อมเป็นผู้มีอายุยืนมียศในที่นั้นๆนี่ไงดังนั้นถ้าเราอยากจะเป็นผู้มีอายุยืนเป็นผู้มียศมีคนนับหน้าถือตาต่างๆเนี่ยก็ต้องให้ของ ที่เลิศให้ของที่ดี คำว่าเลิศที่ดีก็คือ สำหรับเรานะเลิศดีที่เรามีความรู้สึกโอ้โหเรามีผ้าเนื้อดีเรามีของดีอะไรต่างๆเหล่านี้ นี่ก็เป็น เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของ อะไรนะพอใจนะพอใจใครเราก็รู้แล้วว่าอ๋อพอใจผู้ให้ที่กล่าวเช่นนี้เพราะว่าใน การตีความในความเข้าใจเพราะส่วนใหญ่ คนก็จะมาเอาเนี่ย ก็จะเอาไปบอกว่าเนี่ยผู้ให้ของชอบใจย่อมได้ของชอบใจ เนี่ยให้หลวงพี่ชอบใจมากเลยอย่างนี้ไง <laughs> สุดท้าย ก็กลายเป็นว่า ผู้ที่รับเนี่ยจะเป็นคนเรียกร้อง โอ้โหอย่างเหมือนบอกแล้วเนี่ยเรารู้ว่าผู้ใหญ่เขาชอบไหนว่าชอบเหล้าก็พากันเอาเหล้าไปให้อย่างนี้ไง ชอบเบียร์ก็เอาเบียร์ไปให้ชอบยาเสพติดเอายาเสพติดไปให้มันก็ไม่ใช่ มันต้องว่าชอบใจเรา นะเวลาเราจะเอาของขวัญไปให้ใครเนี่ยเราก็ต้องพร้อมจะเป็นเรื่องของสื่อธรรมะเป็นเรื่องของอะไรต่างๆพวกนี้ไงเพราะชอบใจเรานี่ใช่ไหมล่ะเอา พระรัตนตรัยเอาพุทธรูปไปให้บ้างเอารูปหล่อรูปเปรียบหรือภาพมหาปูชนียาจารย์ไปให้บ้างอะไรอย่างนี้ไง เพราะเราชอบใจอย่างนี้ <laughs> นี่เป็นสิ่งที่ต้องทำความเข้าใจ แต่ในเรื่องนี้เราอาจจะเข้าใจ คิดว่าเป็นของผู้รับเนี้ยมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรมาก แต่ว่าบางเรื่องบางราวเนี่ยนะถ้าตีความผิดเข้าใจผิด โอ้โหเป็นเรื่องใหญ่เลยนะ เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องที่อันตรายมาก จะยกตัวอย่างให้ดูในเรื่องนี้นะที่มีอยู่ใน พระไตรปิฎกเล่มที่1พระวินัยปิฎก มหาวิภังค์ภาคที่1เนี่ยปาราชิกะติกขาบทที่3นะว่าในการภาคกายมนุษย์ เรื่องหมู่ภิกษุผู้เจริญอสุภกรรมฐานกับตาเถนมิคลันทิกะเนี่ย คือเรื่องนี้ที่อยากเอามาเป็นเตือนสติก็เพราะว่า เวลาเราไปอ่านธรรมะหรือฟังธรรมะ หรือไปศึกษาค้นคว้า พระไตรปิฎกต่างๆเหล่านี้ มันเป็นจุดอ่อนของ นักค้นคว้าอย่างหนึ่งก็คือ พอเวลาศึกษาธรรมะอะไรแล้วเนี่ยเราตีความอะไรเข้าใจอะไรแล้วก็คิดว่าตนเองเข้าใจถูกที่สุด คราวนี้พอเข้าใจที่สุดพอคนอื่นคิดแย้งกับตนเองนะมองไม่เห็นเหมือนกับตนเองก็จะคิดว่าเขาผิด เนี่ย ก็กลายเป็นว่าตนเองเป็นพวกอัตตาธิปไตยเคลมว่าคำสอนพุทธเจ้าเนี่ยข้าพเจ้ารู้คนเดียว คนอื่นรู้ผิดจากข้าพเจ้าถือว่าผิดหมดอะไรอย่างเงี้ย มันก็กลายเป็น ผลร้าย ที่ขนาดว่าพระพุทธเจ้ายังอยู่นะนี่คณะสงฆ์เหล่านี้ยังตีความผิดขนาดฟังกับหูนะ ฟังกับหูยังตีความผิดเลยแล้วเรานี่เราศึกษาเรียนรู้มาจากคัมภีร์มาจากภาษาหนึ่งมาสู่ภาษาหนึ่ง นั้นการจะตีความอะไรเนี่ยเราคิดว่าตัวเองตีความถูกที่สุดอันนี้มันก็อันตรายเหมือนกัน เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูตัวนี้นะ สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ณกูตาคารสาลาในป่ามหาวันเขตกรุงเวสาลีครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคตรัสสอนอสุภกรรมฐาน กรรมฐานที่ว่าด้วยความ ไม่สะอาดบริสุทธิ์ความเขาเรียกว่าความเปื่อยความเน่าของสังขารร่างกายไง ทรงพรรณนาคุณอสุภกรรมฐานตรัสสรรเสริญการเจริญอสุภกรรมฐานตรัสพรรณนาคุณอสุภกรรม อสุภสมาบัติเนืองๆแก่ภิกษุทั้งหลายโดยประการต่างๆต่อมาพระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมารับสั่งว่าภิกษุทั้งหลายเราปรารถนาจะหลีกเล้นอยู่ผู้เดียวสักครึ่งเดือน ใครๆอย่าเข้าไปหาเรายกเว้นภิกษุผู้นำภัตตาหารเข้าไปให้รูปเดียว คือตอนนั้นนะพระองค์จะปลีกวิเวกไปครึ่งเดือน แล้วก็ไม่ให้ภิกษุคนไหนเข้าไปรบกวนมีองค์เดียวที่จะนำภัตตาหารเข้าไปให้ ก็เป็นพระอานนท์เอาไปให้พระองค์ก็จะให้ไปวางไว้จุดใดจุดหนึ่งแล้วก็ แค่นั้นเอง ภิกษุทั้งหลายรับสนองพระพุทธดำรัสว่าได้พระพุทธเจ้าข้าไม่มีใครเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคนอกจากภิกษุผู้นำภัตตาหารเข้าไปทูลถวายรูปเดียว ภิกษุทั้งหลายสนทนากันว่าพระผู้มีพระภาคตรัสสอนอสุภกรรมฐานทรงพรรณนาคุณอสุภกรรมฐานตรัสสรรเสริญการเจริญอสุภกรรมฐานตรัสพรรณนาคุณอสุภสมาบัติเนืองๆแก่ภิกษุทั้งหลายโดยประการต่างๆแล้วพากันประกอบความเพียรในการเจริญอสุภกรรมฐานหลายประการ นะอสุภะก็คือมองเห็นสังขารร่างกายของเราเนี่ยไม่มีของสะอาดมีแต่ของโสโครกมีตั้งแต่ขี้หัวมีขี้หูขี้ตามีขี้ฟันมี เลือดมีหนองมีอะไรอย่างเงี้ยพิจารณาถึงความโสโครกความสกปรกวัตถุประสงค์พระพุทธเจ้าเพื่อจะให้ ไม่ไปติดอยู่ในกายหยาบ นะไม่ใช่ว่าโอ้ตื่นขึ้นมาข้าพเจ้าหล่อเหลือเกินข้าพเจ้าสวยเหลือเกินอย่างนี้ไงอสุภะนี่คือต้องการเพื่อให้ มองถึง ความเปื่อยเน่าของสังขารจะได้รีบบำเพ็ญเพียรรีบทำกำจัดอาสวะกิเลสจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลานะมัวแต่ขัดผีขัด สีทวีวัน อาบน้ำกัน อาบน้ำหอมน้ำแป้งอะไรกันอย่างนี้ไง แต่พอท่านเจริญประกอบเนืองๆปุ๊บผลปรากฏว่ากระทั่งเกิดความรู้สึกอึดอัดเบื่อหน่ายรังเกียจร่างกายของตนเหมือนชายหรือหญิงที่เป็นหนุ่มเป็นสาวชอบแต่งตัวอาบน้ำสะก้าวมีซากศพงูซากศพสุนัขหรือซากศพมนุษย์มาติดอยู่ที่คอ โอ้อุตส่าห์อาบน้ำมันยังรอยังสวยโอ้ดูเดี๋ยวโอ้โหมีศพงูมีศพสุนัขมาห้อยคออยู่ <laughs> มันก็หมดอารมณ์นะ เกิดความรู้สึกอึดอัดเบื่อหน่ายรังเกียจภิกษุเหล่านั้นจึงฆ่าตัวตายบ้างใช้กันและกันให้ฆ่าบ้างเห็นไหมวัตถุประสงค์พระพุทธเจ้าไม่ได้ฆ่ากันนะคือให้ฆ่ากิเลสแต่ท่านไปจับใจความผิดอย่างนั้น ก็พากันฆ่า ตัวตายโอ้ยเรามีแต่ของโสโครกอย่าอยู่เลยฆ่าตัวตายเฉยเลย เนี่ยแล้วบางองค์ก็บอกไม่กล้าฆ่าตัวเองก็ไปบอกเพื่อนช่วยฆ่าผมหน่อย ก็เดี๋ยวพากันฆ่ากัน ภิกษุบางกลุ่มพาเข้าไปหาตาเถนมิคลันทิกะบอกว่าขอโอกาสหน่อยเถิดท่านช่วยฆ่าพวกอาตมาทีเถิดบาตรและจีวรนี้จักเป็นของท่านคือตาเถน ตาเถนเนี่ยก็คือคนที่นุ่งขาวห่มขาวโกนศีรษะไปอยู่วัดไปช่วยงานวัดเป็นเหมือนลูกศิษย์วัดอะนะเขาเรียกตาเถนสมัยก่อนเราเรียกตาเถนตาเถนอะ คราวนี้ ตาเถนก็ไม่อยากฆ่าก็เลยบอกว่าเนี่ยถ้าโยมฆ่าพวกอาตมา ทั้งบาททั้ง จีวรเนี่ย ยกให้โยมเลย โอ้ตาเถนก็บอกโอ้โหพระตั้งหลายร้อยเราไปตั้งลงขายผ้าขายบาทรวยเลยนะ ตาเถนมิครันทิกะรับจ้างเอาบาตรและจีวรจึงฆ่าภิกษุมากมายถือบาตรเปื้อนเลือดเดินไปถึงแม่น้ำวัคคุมุทาโอ้หลวงพี่มาฆ่าปุ๊บได้บาตรจีวรได้บริขารทั้งหมดเลยยกมา เมื่อตาเถนมิครันทิกะกำลังล้างดาบเปื้อนเลือดอยู่ได้มีความกังวลเดือดร้อนใจว่าไม่ใช่ลาภของเราหนอเราไม่มีลาภหนอเราได้ชั่วแล้วหนอเราไม่ได้ดีเนาะเราได้สร้างบาปไว้มาก ที่ได้ฆ่าภิกษุผู้มีศีลเป็นการธรรมพอฆ่าเสร็จปุ๊บโอ้โหมันมาแลกกับของเหล่านี้มันไม่คุ้มเลยเห็นไหมแกก็สะท้อนใจโอ้โห AI มันก็ทำได้เหมือน <laughs> เศร้าสะท้อนใจสลดใจไม่อยากฆ่าเลย เราบาปซะแล้ว แต่เป็นยังไงขณะนั้นเทวดาผู้นับเนื่องในหมู่มารตนหนึ่ง เดินมาบนผิวน้ำไม่แตกกระเซ็น กล่าวว่าดีแล้วดีแล้วท่านสัตบุรุษเป็นลาภเป็นโชคของท่านท่านได้สั่งสมบุญไว้มาก ที่ได้ช่วยส่งคนที่ยังไม่พ้นทุกข์ให้ข้ามพ้นทุกข์ได้ กำลังท้อใจว่าจะไม่ทำเอ้าเห็นไอ้คนผู้พิเศษเนี่ยมันเป็นเทวดาฝ่ายมารไง แปลงกายเดินบนน้ำมาอย่างเงี้ย ก็นึกว่าเป็นผู้พิเศษมาบอกโอ้ทำไงตาเถน ครั้นตาเถนมิคทันทิกะได้ทราบว่าเป็นลาภเป็นโชคของเราได้สั่งสมบุญไว้มากที่ได้ช่วยส่ง คนที่ยังไม่พ้นทุกข์ให้ข้ามพ้นทุกข์ได้จึงถือดาบคมกริบเข้าไปบริเวณวิหารกล่าวว่าใครที่ยังไม่พ้นทุกข์ข้าพเจ้าจะช่วย ใครที่ ช่วยให้ใครพ้นทุกข์ได้บ้างก็คือมาหลวงพี่องค์ไหนอยากตายมาเลยเลี้ยงคิวเขามา ตัดคอชั่วตัดคอชั่วเลยตาเถนเพราะเทวดาประกันแล้วนี่ว่าทำถูกต้องแล้วอย่างนี้ไง โอ้โหในภิกษุเหล่านั้นภิกษุผู้ยังมีราคะเกิดความหวาดกลัวขนพองสยองเกล้าส่วนภิกษุผู้มีราคะย่อมไม่หวาดกลัวไม่ขนพองสยองเกล้าท่านบอกว่า ในกลุ่มพระภิกษุจำนวนมากนะบางองค์บางท่านท่านก็ปฏิบัติจนกระทั่ง เป็นอริยบุคคลโสดาบันสกิทาคานาคาจนกระทั่งถึงอรหันต์ ถ้าเป็นอริยบุคคลเนี่ยท่านก็ไม่ได้หวาดกลัวแต่ภิกษุผู้เป็นปุถุชนก็ยังหวาดกลัวโอ้โหเห็นว่าหวาดผวาเลยนะเห็นโอ้โหตัดคอกัน เวลานั้นเขาฆ่าภิกษุวันละ1รูปบ้าง2รูปบ้าง3รูปบ้าง4รูปบ้าง5รูปบ้าง6รูปบ้าง7รูปบ้าง8รูปบ้าง9รูปบ้าง10รูปบ้าง20รูปบ้าง30รูปบ้าง40รูปบ้าง50รูปบ้าง60รูปบ้าง วันหนึ่งบางทีฆ่าถึง60รูป โอ้โหต่อแถวมาเลยหลวงพี่มาเลยชั่ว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 เลยเพราะไปได้การันตีจากเทวดามารนั่นไงเห็นไหม ถึงบอกไงว่า พอพระพุทธเจ้าออกจาก ที่ปลีเวกมาครึ่งเดือนมาเจอพระเหลือนิดเดียวถามพระอานนท์เอ้าพระหายไปไหนพระอานนท์เล่าให้ฟัง พระองค์ก็บอกโอ้โหนี่ขนาดฟังจากปากพระพุทธเจ้ายังตีความผิดอย่างนั้นเลย แต่นั้นใครที่ว่าตัวเองเก่งตัวเองแน่ตัวเองดีตัวเองตีความถูกคนอื่นตีความผิดหมดเนี่ย ก็อันตรายอยู่นะ ต้องฟังเหตุฟังผลศึกษาเรียนรู้ให้ครอบคลุม คราวนี้ พระพุทธเจ้าก็เลยต้องตรัสเรียกประชุมสงฆ์แล้วก็แสดง อานาปานสติกรรมฐานแทนจากนั้นพระองค์ก็ บัญญัติสิกขาบท ห้ามภิกษุฆ่าตัวตายห้ามภิกษุฆ่ามนุษย์แล้วสุดท้ายแม้แต่การพรรณนาคุณ เพื่อให้คนอื่นฆ่าตัวตายก็ต้องอาบัติปาราชิกนี่ไงเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่อยากฝากพวกเราว่าการศึกษาเรียนรู้ธรรมะนะต้องมีข้อวัตรปฏิบัติอย่างโชคดีที่พวกเราได้มาเจอ มหาปูชนียาจารย์ที่ท่าน ฝึกฝนอบรมเอาชีวิตเดิมพันจนกระทั่ง เนี่ยได้สิ่งที่ดีๆบอกลู่ทางแนวทางมาตีกรอบให้เราเดินไปทางที่ถูกต้องดังนั้นวันนี้ก็อยากให้พวกเราได้ มีความปลื้มปิติยินดีที่ได้มาอยู่ในการสร้างบารมีในเส้นทางมหาปูชนียาจารย์นะแล้ววันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุการ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญมุ่งมา่ปรารถนาสิ่งใดในทางที่ชอบประกอบไปด้วยกุศลขอความปรารถนานั้นจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จขอให้มีดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงพระธรรมกายติดตามมหาปูชนียาจารย์สร้างบารมีไปถึงที่สุดแห่งธรรมจงทุกท่านทุกประการเทอญ